ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับที่เจ้าของนะครับ ต้องการที่จะขายนะครับ เจ้าของต้องการที่จะขายด่วนเลยนะครับ เนื้อที่ตรงนี้นะครับ ตั้งอยู่บ้านหนองแก้วตำบลหนองแก้วนะครับอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่ดินจะลงจากถนนเส้นนี้นะครับ ลงไปประมาณ150 เมตรนะครับ เป็นสวนมะม่วงนะครับ ราคานะครับเจ้าของตั้งไว้ไร่ละ300,000 บาทนะครับ ราคานี้มาต่อกับเจ้าของโดยตรงนะครับ เพราะว่าเจ้าของต้องการที่จะขายนะครับ เพราะว่าแฟนก็ป่วยนะครับ แฟนป่วยก็ต้องการที่จะขายนะครับ แล้วกลับไปอยู่กับลูกนะครับ ที่อ่างทองนะครับ ต้องการจะกลับไปอยู่กับลูกที่อ่างทองนะครับ เนื้อที่ 15 ไร่ 2 งานนะครับ 15 ไร่ 2 งาน 67 ตารางวานะครับ 15 ไร่ 2 งาน 67 ตารางวานะครับ ลงจากถนนลาดยางลงไปนะครับ เป็นถนนลูกรังนะครับ คุณป้าต้องการจะขายนะครับ แฟนคุณป้าป่วยนะครับ ต้องการที่จะขายไปอยู่กับลูกนะครับ ลงจากถนนลาดยางเนี่ยนะครับ ลงไปตามถนนลูกรังเส้นนี้ ประมาณสัก150 เมตรนะครับ ลงไปสัก150 เมตร ที่ดินจะติดคลองนะครับ เนี่ยนะครับ รูปแปลงจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับโฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับ ติดคลองด้านทิศตะวันออกกับทิศเหนือนะครับ จะติดคลองนะครับ ติดคลองนี่นะครับโฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับจำนวน 15 ไร่ 2 งาน 67 ตารางวานะครับ รูปแปลงแบบนี้มีการสอบเฉดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะบอกเส้นทางอีกนิดนึงนะครับ ออกไปด้านนี้นะครับ ก็ออกไปประมาณสัก300 เมตรนะครับ ก็จะเป็นถนนลาดยางออกไปได้เช่นกันนะครับ ออกไปที่ถนน33นะครับ ถ้าออกไปด้านนี้นะครับ800 เมตร800 เมตรนะครับขี่ตามถนนลาดยางแล้วก็จะเป็นถนนหลวงชนบทอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่ตัดเข้าน้ำตกตะคอนะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปเราก็จะไปที่ถนนเส้น33นะครับสุวรรณสอนออกตรงสี่แยกไฟแดงประจันตคามเลยทีเดียวนะครับ จากที่ดินตรงนี้ออกไปเพียงแค่6 กิโลเท่านั้น ถ้าเราเลี้ยวขวาไปก็จะไปน้ำตกตะคอนะครับ จากตรงนี้ออกไป9 กิโลนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมพื้นที่ที่ต้องการจะขายนะครับ อันนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับสาธารณประโยชน์มีไฟฟ้านะครับ มีบ้านอีกหนึ่งหลังด้วยนะครับ ที่ต้องการจะขายยกให้ทั้งหมดนะครับ เป็นสวนมะม่วงนะครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือติดคลองนะครับ ข้อเสียก็คือที่นะครับทำร่องปลูกมะม่วงไว้นะครับ ก็จะมีเป็นร่องนะครับ เป็นคันร่องเป็นคันคูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ15 ไร่นะครับไร่ละ300,000 บาท ราคานี้มาคุยกับคุณป้าโดยตรงนะครับ คุณป้าต้องการที่จะขายนะครับ แฟนติดเตียงนะครับ นี่นะครับเราลงมานะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นคลองนะครับคลองยาวเลยนะครับ นี่นะครับเดินลงมา ประมาณสัก30 เมตรนะครับ ลงมาประมาณ30 เมตรแล้วก็ยาวเข้าไปเนี่ยนะครับ เนี่ย อีกประมาณสัก100 เมตรนะครับ ประมาณ130 เมตรนะครับ นี่นะครับ สภาพทางเข้าก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่คลองนะครับ มีน้ำใช้ตลอดปีนะครับ ที่ดินจะติดคลองกว้างเลยทีเดียวนะครับคลองเนี่ย สามารถหาปูหาปลา กินได้แล้วก็ยกยอได้เลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ด้านทิศตะวันออกกับทิศเหนือเนี่ยติดคลองนะครับ ติดคลองยาวเลย แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็เข้าจากลงจากถนนลาดยางมาประมาณ130 เมตรนะครับ ตรงที่บัตรจอดรถนะครับ ตรงนั้นคือที่ต้องการจะขายนะครับ นี่นะครับลงมาแล้วนะครับ บ้านจะอยู่ด้านนี้นะครับ หลักเขตที่ดินก็ตั้งแต่ตรงนี้เลย นะครับ นี่ที่บัตรจอดรถนะครับ ลงมาประมาณ จากถนน150 เมตรนะครับ ทางสาธารณะชัดเจน นี่นะครับเป็นสวนมะม่วง ลักษณะนี้นะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ แล้วก็มีเงาะผสมด้วย นะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาไปด้านนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านติดคลองนะครับ ติดคลองยาวเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านนี้ นี่นะครับเขาจะทำเป็นคันคูอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีร่องน้ำแบบนี้นะครับ เนี่ย นะครับ แล้วก็มีที่นาอีกประมาณสัก4 ไร่นะครับ ที่ไม่ได้ทำอะไรนะครับ นี่นะครับ จะเป็นร่องลักษณะเนี้ย นะครับ เป็นร่องเป็นร่องแล้วก็ทำเป็นปลูกไว้อย่างเงี้ยนะครับ ราคานี้มาคุยกับคุณป้าโดยตรง นะครับ แฟนแกป่วยติดเตียงนะครับ ต้องการที่จะขาย เอาเงินไปใช้หนี้ใช้สินนะครับ รักษาลูก แฟนด้วยนะครับ คุณป้าแกก็อายุเยอะแล้วนะครับ ดูแลไม่ไหวจริงๆนะครับ ต้องการจะขาย นะครับ มีข้อดีและข้อเสียนะครับ เนี่ย ปกติจะทำเตียนหมดเลยนะครับ ตรงเนี้ยทีนี้ ก็คือดูแลไม่ไหวนะครับ ก็ดูแลได้เป็นบางส่วนนะครับ จะมีตาย ที่มันตายนะครับตรงอันนี้ต้องบำรุงใหม่นะครับ ตรงเนี้ย เนื้อที่ประมาณสัก3 งานเนี่ยนะครับ เนี่ย จากมุมเนี้ยยาวมาเนี่ยนะครับ เนื้อที่ประมาณ3 งาน นะครับ อันเนี้ยต้อง รีโนเวทใหม่นิดนึงปลูกใหม่นะครับ ส่วนที่ใช้ได้ก็คือทั้งหมดเลยนะครับ ยันนู้นติดคลองติดทิวไผ่ทั้งหมด นะครับ ยันไปติดต้นไม้สูงนู่นเลยทีเดียวนะครับ นะครับ ราคามีคนมาต่อ 250,000แล้วนะครับคุณป้าแกไม่ให้ เพราะว่าไม่พอที่จะใช้หนี้นะครับ 250,000ต่อไร่นะครับ ราคาก็ให้มาคุยกับแกนะครับเอาราคาที่ พอไปพอมานะครับ ยามคนเดือดร้อนก็ บางคนก็มากดราคาเยอะนะครับแกก็แบบไม่โอเคนะครับ ก็ เอาราคาที่ไปได้มาได้นะครับคุณป้าแกบอกอย่างนี้ ตรงเนี้ยนะครับก็ยาวไปตามคันคูเนี่ยนะครับเนี่ย แล้วก็จะมีคันคูอยู่กลางนะครับมีเสาหินอยู่แล้วเสาปูนนะครับ ตามคันทดคันกลางนั้นเลยนะครับ ฝั่งนาบิ้งเนี้ยคือที่ของเราที่ต้องการจะขายด้วย นะครับแล้วฝั่งเสาปูนฝั่งคันทดคันคูตรงกลางนะครับ ฝั่งนู้นเป็นของคนอื่น บ้านข้างเคียงก็อยู่นั่นนะครับมองเห็นอยู่ใกล้ๆกัน นั่นนะครับเป็นบ้านติดๆกันเลยนะครับระดับก็ระดับเดียวกัน น้ำไม่ท่วมนะครับตรงนี้นะครับ เป็นที่ ฝั่งนี้เป็นนานะครับแล้วฝั่งนี้ก็เป็นที่นานะครับแต่ว่า เขาปรับนะครับเอาแมคโครมาขุดก็ลงทุนทำค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะครับแต่ต้องการที่จะขายใช้หนี้แล้วก็เอาเงินไปรักษา แฟนแกด้วยนะครับเนี่ยนะครับถ้าคุณพี่ๆเพื่อนๆรับสภาพดิน สภาพนี้ได้นะครับ ก็เข้ามาชมพื้นที่จริงนะครับมาคุยกับ นี่นะครับถ้าราคา ไม่ต่อรองจนเกินไปก็ยกไปด้วยเลยนะครับบ้าน นะครับมีบ้านอีกกับที่จอดรถอะไรต่างๆนะครับตรงนั้น นะครับ นี่นะครับมีข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีก็คือติดคลองมีน้ำใช้ตลอดปี นะครับข้อเสียก็คือที่เป็นร่องน้ำลักษณะนี้นะครับตอนที่เขามาเก็บ มาขุดปลูกที่แรกนะครับเขาจะปรับทำเป็นร่องเป็นคันคูไว้นะครับ เพื่อจะให้มีน้ำใช้ได้ตลอดปีนะครับ นี่นะครับ พี่ๆเพื่อนๆคุณท่านใดก็ลองมาชมพื้นที่จริงได้นะครับ ด้านนี้ก็ตามเสาปูนนะครับตามเสาปูนนั้นเลยที่มองเห็นนะครับ จะมีเสาปูนเป็นจุดๆๆนะครับมีเสาขอบเขตเรียบร้อยแล้วก็ตัดตรงไปหาทิวต้นไม้สูงๆนู่นเลย นะครับมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ นะครับมะม่วงก็ปลูกค่อนข้างจะถี่เลยทีเดียวนะครับ ระยะต้นพอดีพอดีนะครับน้ำดอกไม้สีทองแล้วก็มี สองอย่างนะครับอีกอย่างหนึ่งบัตรก็จำไม่ได้แล้ว นะครับคือคุณป้าดูแลไม่ไหว ทุ่งนาตรงนี้ก็ใช่นะครับเนี่ย ตามหลักปูนหลักหินเลยนะครับที่อยู่กลาง นะครับตามหลักปูนที่มองเห็น นะครับ นั่นเพื่อนบ้านนะครับแท้งประปาอยู่ติดกัน นะครับคนละฝั่งคลอง พื้นที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวบัตรจะบอกเส้นทางนะครับ ถ้าท่านเดินทาง ออกไปถนนเส้น33ไฟแดงประจันตคามนะครับไป อำเภอประจันตคาม จากที่ดินตรงนี้ออกไป6 กิโลนะครับ6 กิโลเท่านั้น ไปน้ำตกตะคอนะครับน้ำตกตะคอน้ำตกทานทิพย์ อะไรต่างๆนะครับระยะทางไปเที่ยว9 กิโลนะครับ ออกไปปราจีนบุรีนะครับ24 กิโลนะครับ นี่นะครับเป็นลักษณะเนี้ยนะครับมีร่องเล็กๆแล้วก็เป็นมะม่วง เป็นสวนแบบนี้เลยนะครับ คุณท่านใดที่มองหาที่สวนก็ ถือว่าช่วยคุณป้าแกนะครับ ราคาก็มาคุยกับแกโดยตรงเลยทีเดียวนะครับ อยู่ด้านนี้มองเห็นทิวทัศน์วิวเขานะครับ ชัดเจนเลยทีเดียว นี่นะครับ เพื่อนบ้าน อยู่ล้อมรอบเลยนะครับอยู่ใน เพื่อนบ้าน นี่นะครับด้านทิศเหนือนะครับเนี่ยทิศเหนือก็ติดคลองนะครับ ตามหลักหมุดตรงนั้นยาวมาแล้วก็คลองรอบเลย นะครับ ตรงนี้เป็นที่นานะครับเป็นที่นาแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรนะครับตรงเนี้ย ก็เป็นที่นาทั่วไปนะครับ อันนี้ตรงนี้ไม่ได้ปลูกนะครับ ไม่ได้ปลูกทำร่องรอบแบบนี้เลย เราสามารถเดินได้รอบแปลงนะครับ ถ้าจะปรับถมตกแต่งก็คือ อาจจะมาขุดสระลูกใดลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็เขี่ยดินแล้วก็ปรับถมใหม่ ก็จะได้พื้นที่โคกที่สวยเลยนะครับทั้งแปลงเลย นะครับ ถ้าท่านเดินทางมานะครับถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นู่นนะครับตั้งแต่ตรงนู้นนะครับ มุมต้นไม้สูงๆที่มีหลักเสาปูนนู่นนะครับ แล้วก็ชนคลองเลยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็ติดคลอง ยาวเลยนะครับเนี่ย ติดคลองยาวเลยนี่เลยนะครับแบบเนี้ย นะครับ นี่นะครับเป็นสวนมะม่วงลักษณะเนี้ยนะครับ แฟนแกป่วยนะครับแกต้องการที่จะขาย อยากจะกลับไปอยู่กับลูกที่อ่างทองนะครับคุณป้าเป็นคนอ่างทองนะครับ เจ้าของที่เนี่ยเป็นคนอ่างทอง มาซื้อไว้หลายปีแล้วนะครับก็ มาซื้อไว้หลายปีอันนี้ติดคลองนะครับเนี่ย น้ำสวยเลย ซื้อไว้หลายปีแล้วครับมา ปลูกมะม่วงมาอะไรนะครับพอดีแฟนก็ป่วย นะครับป่วยติดเตียงก็ดูแลไม่ไหวคนเดียวนะครับ มีลูกเล็กๆอีกหนึ่งคนนะครับอายุสักประมาณ4 ขวบ5 ขวบเนี่ยนะครับก็ ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดไม่ได้ไปเรียนหนังสือด้วยนะครับ แล้วคุณป้าคนแก่คนเดียวนะครับดูแลหลานตัวเล็กๆแล้วก็แฟนด้วยนะครับแฟนที่ป่วยนะครับ ก็ให้บัตรมาช่วยรีวิวนะครับช่วยรีวิว สภาพที่นะครับ ที่ต้องการจะขายเนี่ยติดคลองที่สวยนะครับแล้วก็มี มองเห็นทิวทัศน์วิวเขาชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ นู่นนะครับยาวไปจนถึงทางออกตรงนู้นนะครับคือคลองรอบเลย นะครับ นี่นะครับ บัตรก็เดินมาด้านนี้นะครับ เดินมาด้านนี้แล้วก็เดินตามริมคลองมานะครับ ตามริมคลองมานู่นนะครับ บัตรเดินมาแต่นู่นนะครับ เดินรอบเลยนะครับ นี่นะครับแกจะทำคลองไว้แบบนี้นะครับทำเป็นร่องน้ำไว้นะครับ เราก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ มีข้อดีและข้อเสียข้อเสียก็คือที่เป็นร่องน้ำนะครับ เป็นสวนมะม่วง นี่นะครับ น้ำไม่ต้องกลัวนะครับ น้ำดีนะครับ อันนี้ก็ช่วงฝนแล้วนะครับ ก็สภาพน้ำก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเขื่อนไม่แตกจริงๆ น้ำไม่ท่วมนะครับโซนนี้ นี่นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ สวย ที่ดินสวยนะครับ รูปแปลงสวย ราคาไร่ละ 300,000 บาทก็มาคุยกับคุณป้าโดยตรงนะครับ คุณป้าดูแลไม่ไหวแล้วนะครับ นี่นะครับ คุณท่านใดที่จะมาสานต่อมาพัฒนาต่อก็โทรได้เลยนะครับ เบอร์ 0 9 8 0 0 7 5 2 6 6 นะครับ พื้นที่แปลงนี้นะครับ ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะฮะ118 กิโลนะครับชลบุรี 129 กิโลนะครับชลบุรี 129 กิโลฉะเชิงเทรานะครับ 92 กิโลเท่านั้นจากที่ดินแปลงนี้ไปที่ตลาดโรงเกลืออรัญนะครับ ไปที่ตลาดโรงเกลืออรัญจังหวัดสระแก้ว 128 กิโลนะครับ ถ้าท่านเดินทางเปรียบเทียบจากนครราชสีมานะครับ มาชมที่ดินแปลงนี้ก็ 179 กิโลนะครับ เนี่ยนะครับ คุณป้าแกก็จะทำเป็นทางลงเข้าไปตามร่องแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ เราก็สามารถเดินลงไปเก็บมะม่วงได้นะครับ จะเป็นทางลงแต่ละจุดนะครับ แบบนี้เราก็เดินลงไปนะครับ แล้วก็ไปเก็บมะม่วงได้เลยนะครับ ถือว่าช่วยคุณป้าแกนะครับ แปลงนี้นะครับ นี่นะครับ คุณป้าต้องการที่จะขายนะครับ ตรงนี้ก็ลงไปตามร่องนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็สามารถลงไปเก็บมะม่วงได้เลยนะครับ แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ คุณป้าจะทำไว้นะครับ เป็นสวนมะม่วง วันนี้นะครับ บัตรขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ บัตรก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ วันนี้บัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆคุณๆทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบที่แปลง 15 ไร่ 2 งาน 67 ตารางวา สวนมะม่วงพร้อมบ้าน ไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ
ดีจังเลย บ้านต้องตกลงกันอีกรอบเด้อ
ครับผม ครับผม
ไม่ใช่ยกบ้านให้ด้วย เดี๋ยวจะไม่มีที่อยู่
ครับผม ได้ครับ ได้ครับ
ตรงนี้มีฝายน้ำน่ะ เวลาช่วงหน้า